แป้ง อันนี้ตีแป้งค่ะ เพื่อจะผสมแป้งจะไปใส่ไส้ค่ะ ใส่ไส้ค่ะ
ที่ไหน
ไส้เดียวค่ะที่ที่เป็นเอ่อซาลาเปาส้มกับ
ชอบนั่นนี่เหรอ
ต้องใส่ไส้ถั่วเหลืองอย่างเดียวค่ะ
มันชอบนี่
มันจะเข้า หนูยังไม่กล้า เอามาวางตรงนี้ไหมพี่ แบ่งแป้งแล้วก็รอเพื่อจะใส่ไส้
เก็บเอา
ช่วงวัน
นะ
มันได้วัน
นะ
หมอปลา
ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที รอแป้งฟูแล้วถึงจะไปนึ่งนะคะ อันนี้ค่ะ เห็นไหมเจ๊
ฝนมันตก
ฝนไม่ตกไม่ลงมีด้วย
เป็นรูป
ใช้
อันนี้นึ่งเสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ ร้านเปาเปาฟูนะคะ จะทำซาลาเปาหลากหลายไส้ แต่วันนี้มันช่วงเทศกาลสารทจีน ร้านเราก็เลยมีไอเดีย คือต้องการจะทำซาลาเปาลูกส้ม เพราะว่า ส้มมันเป็นผลไม้มงคล ก็เลยทำออกมาเป็นลูกส้มนะคะ มีไส้ด้วยนะคะ จะทำเฉพาะช่วงเทศกาลตรุษจีนสารทจีนนะคะ เอ่อ เอ่อเราอะขายตามออนไลน์แล้วเรามีหน้าร้านนะคะ สนใจก็สั่งได้นะคะ ในเพจเปาเปาฟู เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด ค่ะ สีที่ใช้ก็คือสีผสมอาหาร เอ่อ แล้วไส้เราก็ทำวันต่อวัน กวนวันต่อวัน แป้งเราก็ทำวันต่อวันด้วยนะคะ ไม่มีค้างคืน ตามออเดอร์เท่านั้นค่ะ มันแพงด้วยแล้วลูกค้าก็ต้องการที่แบบว่า เราก็คิดอยู่ว่าจะทำยังไงเพื่อจะแบบ ออกทำของซาลาเปามันเป็นเป็นเป็นของมงคลอยู่แล้ว เราก็ทำท้อแล้วก็ทำส้ม มันก็ผลตอบรับโอเคเลยค่ะ ลูกค้าสั่งซื้อเยอะมาก เอ่อเพิ่งทำซาลาเปาส้มครั้งแรกยอดสั่งซื้อประมาณพันลูกได้แล้วค่ะ ส้มมันแพง ลูกค้าก็ชอบ เพราะเราขายแค่ลูกละสิบสองบาทเอง แต่ถ้าเราถ้ามีคนสั่งเยอะๆเราก็เหลือสิบบาท ราคาส่ง
ที่ถ้าเกิดมันมีใบไม้ด้วยสวยเลย นะใบไม้
เหมือนไหม
เอาก็แทนแทนส้มได้
เหมือน ขนมจีบ
เหมือนมากไส้อร่อย